ก่อนหน้านี้ไม่นานมีคนจีนครับอายุประมาณ 29 ปี เขาก็โดนล่ามตรวนที่ข้อเท้าเหมือนกับนักโทษเลย เขาหนีเข้ามาที่ฝั่งประเทศไทยนะ เขาบอกว่าหนีตายมาจากพม่า ก็เป็นประมาณว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทุนจีนเทาที่เมืองพญาตองซูในพม่านะครับ หลังจากที่เขาพบคนจีนอายุประมาณ 29 ปีก็ใส่ตรวนถูกล่ามโซ่ล่ามอะไรเนี่ยหนีเข้ามาในฝั่งประเทศไทย ทางเจ้าหน้าที่ไทยเขาก็ช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วล่ะ เขาบอกว่าเขาก็สมัครใจไปทำคอลเซ็นเตอร์นะในตอนนั้น แต่ว่าเหมือนกับโดนบังคับให้ไปทำงานอื่น เขาไม่อยากจะทำไงก็เลยโดนทำโทษ แล้วไม่ใช่แค่เขาคนเดียวนะครับ ยังมีคนจีนเนี่ยหนีมาอย่างต่อเนื่อง ทะลักด่านเจดีย์3องค์ในประเทศไทย ด่านเจดีย์3องค์นี้ก็อยู่แถวๆชายแดนไทยเมียนมานี้เลย อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นให้ทางสื่อต่างๆเนี่ยเขาเริ่มไปลงพื้นที่กันแอบถ่ายแอบส่องกล้อง เพราะนี่ดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วครับ หนึ่งในผู้เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า เห็นผู้ชายคนนี้นะนั่งอยู่แถวหน้าปากซอยเกษตร5ตั้งแต่เช้ามืดเลย ตอนแรกก็คาดว่าน่าจะออกเดินทางมาจากซอยพาณิชย์9ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนท้ายซอยพาณิชย์9เนี่ยแหละ มันเป็นจุดที่สามารถเดินข้ามแดนไปบ้านเจดีย์ล่างเมืองพญาตองซูในพม่าได้ ก็คือใกล้ๆกันนะมันเชื่อมกันอยู่ครับ ทางสื่อเขาก็เดินทางไปที่เมืองพญาตองซูเลย ระหว่างทางเนี่ยก็พบว่าจุดที่เชื่อมต่อกับท้ายซอยพาณิชย์9มีคาสิโนอยู่อย่างน้อย3แห่งเลยนะ แล้วคนจีนที่เขาลากตรวนหนีเข้ามาเนี่ยอาจจะมาจากที่ใดที่หนึ่งใน3แห่งนี้แหละ ทางสื่อเขาก็แอบไปส่องดูทำตัวประมาณว่านักท่องเที่ยวแบบนี้ครับ ก็ไปเจอคาสิโนแห่งแรกนะพบว่ามีคนจีนกลุ่มหนึ่งนั่งอยู่ด้านนอกตัวอาคารเลย ที่นี่เป็นคาสิโนที่อยู่ใกล้กับชายแดนไทยมากที่สุดติดกับท้ายซอยพาณิชย์9ของฝั่งไทย ที่ป้ายด้านหน้านะมีข้อความเป็นภาษาไทยด้วยอ่ะแปลว่าต้อนรับนักท่องเที่ยวไทยให้เข้าไปเล่น เมื่อเข้าไปด้านในก็พบว่านักพนันส่วนใหญ่เป็นชาวพม่า แต่ว่าพนักงานเป็นคนจีนล้วนๆเลย คนจีนเพียบอันนี้ก็น่าจะเรียกว่าเป็นย่านคนจีนได้อีกย่านหนึ่งเลยมั้ง แต่ว่านักพนันดันมีแต่พม่าแต่ป้ายเป็นภาษาไทยเอ๊ยยังไง ไม่ไกลจากคาสิโนทั้ง3แห่งนี้นะครับ ก็จะมีอาคารชุดอยู่อีกแห่งหนึ่ง พอมองได้เห็นจากฝั่งไทยเลยแหละ คนในพื้นที่เขาบอกว่าเป็นแหล่งสแกมเมอร์ที่เพิ่งสร้างขึ้นใหม่ในปีนี้ ทีนี้เขาก็เลยลองสืบสวนหาข้อมูลจากคนจีนที่เขาโดนล่ามตรวนนี้มา เขาบอกว่าเดินทางมาจากประเทศจีน แล้วก็ไปที่ลาว เสร็จแล้วก็เดินทางต่อโดยเครื่องบินนครหลวงเวียงจันทร์มาที่สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็นั่งรถยนต์ต่อมาที่จังหวัดกาญจนบุรี ก่อนลักลอบเดินทางผ่านช่องทางธรรมชาติไปที่เมืองพญาตองซูนี้แหละ ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็จับพิรุธได้รู้สึกว่าลักษณะมันไม่เหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไปเลยนะเหมือนคนที่จะเป็นแนวแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็โดนล่ามแบบนี้เขาก็เลยสอบสวนแบบลึกๆนะครับ ก็รู้ว่าตั้งใจจะมาทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่พม่าเนี่ยแหละ แต่พอถึงที่หมายนะดันโดนบังคับให้ทำงานที่เขาไม่อยากทำ ก็ปฏิเสธแล้วก็โดนทำโทษแบบนี้เลยล่ามไว้ น่าจะประมาณว่าการที่มีคนจีนหลบหนีเข้ามาในประเทศไทยเยอะๆเนี่ย น่าจะเป็นผลจากกองกำลังพิทักษ์ชายแดนก็คือ BGF เนี่ยแหละครับ ทำให้กลุ่มพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ธุรกิจออนไลน์ผิดกฎหมายแบบเนี้ยแล้วก็พวกผู้ที่เข้าเมืองแบบผิดกฎหมายที่ยังอยู่ในรัฐกะเหรี่ยงแล้วก็เมืองเมียวดีเนี่ยโดนไล่ออกจากพื้นที่ ก็คือมีทั้งคนที่โดนล่ามแล้วก็หนีออกมาแล้วก็มีคนที่ประมาณว่าเข้าแบบผิดกฎหมายโดนไล่ออกมาเหมือนกัน ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขาก็เก็บข้อมูลเพราะว่าคนจีนมักจะเดินทางมุ่งหน้าไปที่ด่านเจดีย์3องค์จำนวนมากเลยนะครับมีเป้าหมายจะทำอะไรกันตำรวจในพื้นที่ก็พบว่าคนจีนที่เขาไม่มีเอกสารแสดงตัวตนเนี่ยมีจำนวน มากกว่า 90% ที่มุ่งหน้าไปด่านเจดีย์3องค์หลายครั้งบางคนนี่พกอุปกรณ์สื่อสารแล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับ IT ไปกับสัมภาระของเขาด้วย ก็น่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะทำแนวคอลเซ็นเตอร์เนี่ยแหละครับ ฝั่งเมืองพญาตองซูประเทศเมียนมาเนี่ยนะเขาก็มีรายงานว่าปัจจุบันเนี้ย มีคนจีนเขากว้านซื้อที่ดินแล้วก็เช่าที่อยู่แบบระยะยาวเลยบริเวณริมถนนสายหลักหน้าด่านเจดีย์3องค์ไปจนถึงทะเลสาบอูโลน ซึ่งก็อยู่ห่างจากชายแดนไทยประมาณ1กิโลเอง เดินไปแป๊บๆก็ถึงแล้วไม่ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์เลยส่วนถนนศรียาดานาฝั่งพม่าเนี่ยซึ่งขนานไปกับชายแดนไทยก็มีทั้งบ่อนขนาดเล็กไปจนถึงคาสิโนขนาดใหญ่แล้วก็มีทั้งที่มีอยู่แล้วนะซึ่งก็เยอะอยู่แล้วอะแต่ปัจจุบันนี้ก็มีแบบที่กำลังก่อสร้างอีกจำนวนมากโอ้โหนี่คือแหล่งเขาเลยอยู่ชายแดนไทย หลายๆแห่งเขาก็มีข้อมูลว่ามันเป็นทุนจีนที่ย้ายฐานมาจากเมืองเมียวดีที่ติดกับชายแดนจังหวัดตาก แล้วก็เมืองเซียฮานุวิลประเทศกัมพูชาอ้าวตรงนั้นสงสัยจะขยายขอบเขตแบบว่าน่าจะเต็มแล้วรุ่งเรืองธุรกิจเกี่ยวกับย่านการพนัน แล้วตรงนั้นนะก็เป็นพื้นที่ที่มีรายงานการช่วยเหลือผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์เยอะมากครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องใช้แรงงานอย่างต่อเนื่องก็คือค้ามนุษย์นั่นแหละ แม้ว่าที่ผ่านมานี้ยังไม่เคยมีรายงานการช่วยเหลือผู้ที่เสียหายจากการค้ามนุษย์ในเมืองพญาตองซู แต่การปรากฏตัวของคนจีนที่ถูกล่ามด้วยโซ่ตรวนแบบนี้นะอาจจะเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่า ไทยไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการย้ายฐานของพวกจีนสีเทาธุรกิจของเขานะ่ะมายังเมืองพญาตองซูอย่างที่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่อื่นๆมาก่อน วุ่นวายอีกแล้วครับแต่ดูเหมือนว่าจะทำอะไรเขาไม่ได้นะเพราะว่าเขายังไม่ได้ล้ำเข้ามาในเขตแถวๆตรงนั้นแต่ผลกระทบที่ตามมาแบบเห็นๆเลยก็คือมีทั้งชาวจีนแล้วก็ชาวพม่าที่อยู่แถบนั้นน่ะหนีเข้ามาทางฝั่งไทยง่ายขึ้น